ย้อนไปยุคบุกเบิกโซเชียลเน็ตเวิร์กอะแก ตอนนั้นเขายังไม่มี เอ ไอ ไม่มีบอทอะไรทั้งนั้นแหละ กองทัพ IO รุ่นแรกของเรานี่คือคนล้วนๆเลยนะ คิดดูดิ เอ็งเอ็งวันนี้บอสสั่งให้ไปปั่นแฮชแท็กแฮชแท็กของมันต้องมีให้ติดเทรนด์นะ ไอ้หนึ่งมันบอก โหบอสแฮชแท็กอะไรเนี่ย แล้วฉันจะไปหาเรื่องอะไรมาเขียนวะ ฉันก็โวยวายไปดิ ก็ไปหารูปอะไรก็ได้ที่มันดูแพงๆหน่อย แล้วก็บอกว่าของมันต้องมีไง ไอ้หนึ่งมันก็ทำหน้าเซ็งๆ แล้วรู้ไหมว่าวิธีที่เราใช้สร้างความน่าเชื่อถือคืออะไร สร้างแอคหลุม แอคหลุมเยอะๆ แล้วก็ไปคอมเมนต์อวยกันเอง แกแกแอคหลุมอันนี้ของแกใช่ปะ ที่บอกว่าใช้แล้วหน้าเด็กเหมือนอายุ สิบแปดอะฉันถามไอ้สอง เออใช่ใช่เขียนเองเขินเอง ไอ้สองมันก็ขำก้าก กว่าจะปั่นแฮชแท็กให้ติดเทรนด์ได้แต่ละทีนี่ แทบกระอากเลือด แต่พอเห็นบอสยิ้มก็ชื่นใจหายเหนื่อย แต่สุดท้ายความลับก็แตก จนคนเขาจับได้ว่าพวกเราเป็น IO จบเลย สรุปคือกองทัพ IO รุ่นบุกเบิกนี่แหละ ตัวปั่นตัวฮาที่แท้ทรู